สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวนะครับกับไม้แบดมินตันนะครับ kumpoo pines นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับสิ่งที่เราจะได้มานะครับอะไรเนี่ยเขาแถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วข้างในนี้ครับก็จะเป็นไม้แบดมินตันนะจ๊ะก็มีการห่ออย่างดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะจ๊ะ อ่ะครับผมปึ๊บนะจ๊ะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บอ่าข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะปึ๊บโอเคคราวนี้ก็แกะมาเลยครับ โอเคนะให้ซองก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ยังมีกลิ่นอยู่นะครับพูดตรงไอ้ซองเนี่ยใครได้มานะครับไปล้างน้ำเปล่าสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับมีกลิ่นอยู่นะจ๊ะคราวนี้มาดูพระเอกของเรานะครับปึ๊บนี่จ้าตรึน โอเคนะ นะครับนี่ นี่ให้ดูนะครับปึ๊บอย่างเงี้ย โอเคโอเค นี่ โอเคนะครับเฮ้ยลายนี้เนี่ยครับก็เป็นแบบเคลือบด้านนะอันนี้เป็นแบบเคลือบด้านนะครับแล้วก็สัมผัสนะครับเฮ้ยสัมผัสถึงความด้านนะครับคือแบบว่าอะไรมีความเป็นแบบ ทรี ดี นะครับไม่ใช่เป็นแบบอะไรแบบ ทู ดี นะครับคือถ้าเกิดเป็นแบบของบางเจ้าอ่ะ เขาจะเขาเรียกว่าอะไรครับใช้แค่สติกเกอร์ติดอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ละเอียดมากเลย เนี่ยสัมผัสเนี่ยมีความขรุขระนะครับคือไม่ใช่การ paint นะเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นแบบสาม ครับ สาม ดี ครับเนี่ยแล้วก็มีการซอซอซอลงข้างบนนะครับ นี่ถึงตรงนี้จ้ะ โอเคครับก็เดี๋ยวจะเออลืมบอกสเปคนะครับตรงนี้นะครับสเปคเป็นนะครับ balance สองเก้าสามนะครับแล้วก็ตัวนี้ สี่ ยู นะครับแล้วก็ เป็นตัวไม้เนี่ยไม้ตัวนี้เท่าไหร่วะ ฮะ จี ห้า นะครับตัวนี้มัน จี ห้า แล้วก็ขึ้น N นะครับได้ไม่เกินสามสิบนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองตีแล้วเดี๋ยวกลับมาครับผม โอเคครับทุกคนพี่ก็กลับจากการลองนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยประทับใจมากนะครับเออพี่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องความแข็งของก้านนะครับตัวนี้เป็นกลางค่อนไปทางแข็งนะครับตัวนี้มันแข็งอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับตามที่คู่มือเขาบอกเฮ้ยเขาบอกนะครับว่า feeling อ่ะการตีนะครับมันเหมือนกับอะไรเหมือนกับคุณนะครับใช้อลูมิเนียมอ่ะนะครับไอ้ที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับตีนะครับแต่ไม่มีความกระด้างมันได้ความแข็งอย่างนั้นอ่ะเฮ้ย feeling ดีมากอ่ะเหมือนกับเฮ้ยอลูมิเนียมตีถ้าเกิดใครเอาไม้อลูมิเนียมแบบถูกๆตีนะครับคุณจะรู้สึกถึงความแข็งและความกระด้างแต่ไอเนี่ยมันได้แต่ความแข็งนะครับความกระด้างหรือความสั่นสะท้านที่เข้ามือ เฮ้ย support ดีมากครับ ก็คือว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดคุณซื้อแบบถูกๆธรรมดานะ แบบไอ้อันพวกเนี้ย คุณรู้สึกว่ามันตีแข็งแล้วมันมีความกระด้างกระทบเข้าไปในมือ เฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่เลยนะ ตัวนี้แบบว่าเฮ้ยทำดีมากอ่ะ คือได้ feeling แบบแข็งๆนะครับ แต่ว่า ไม่กระด้างมือ แล้วการที่มันเป็นแข็งอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ เฮ้ย control ง่ายมากอะ control ลูกแบบว่าไปทางวิธีทิศการที่เราต้องการง่ายมากนะครับ แล้วก็ในส่วนนะครับของลูกที่ ไม่ดี ลูกตก ตบแทบตายอ่ะเหนื่อยชิบหาย เหนื่อยมาก ถามว่าตบได้ไหมตบได้เรื่อยๆนะ ตัวนี้มันสองเก้าสามนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณนะครับจำไว้เลยนะครับ balance เนี่ย ต่ำกว่าสามร้อยนะครับ คุณตบแทบตายอ่ะมันก็ไม่คมเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวนี้ต้องตบ balance สามร้อยนะครับสามร้อยสามร้อยห้าสามร้อยเจ็ดสามร้อยสิบนะมันถึงคมๆหน่อยนะครับไอเนี่ยมันสองเก้าเก้าสามไง แต่มันตบได้เรื่อยๆไงเนื่องจาก สี่ ยู อ่ะ แล้วก็ไม่ได้น้ำหนักมากนะเฮ้ยแบบตบแบบตบได้เรื่อยๆ แล้วก็ส่วนในเรื่องลูกดาดโอ้โหสองพวกนะครับ ไม้ balance เนี่ยสองเก้าสามสองเก้าห้าอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยลูกดาดทำได้ดีนะ ลูกดาดดีแล้วก็คือไม่รู้สึกหนักหัวเลยให้โยกไปโยกมาได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ลูกเซฟก็โอเคนะ ลูกเซฟก็แบบว่าไม่ได้เปลืองแรงมาก ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยจะเปลืองแรงหรือเปล่าเฮ้ยแล้วก็แบบส่งถึงนะ ก็คือแบบว่าไม่ได้ส่งถึงเราอยู่หลังส่งถึงหลังนะครับ ก็ส่งแบบได้กลางๆอ่ะแต่ว่าก็ไม่เปลืองแรงไงประเด็นคือไม่เปลืองแรงเพราะบางบางทีเจอไม้ลักษณะอย่างเงี้ยมันเปลืองแรงครั้งนี้ไม่เปลืองแรงนะครับ โอเคครับ ถือว่าทำได้ดีทำได้ดีนะครับผม โอเคครับ ก็ ถามว่า คนจะชอบไหมหรอเพียงก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าส่วนมากอ่ะยุคหลังนะครับ คนก็จะเล่นกันอะไรเป็นแบบไม้นะครับ เริ่มอะไรแบบกลางๆอ่ะกลางๆอ่ะมันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ แต่ว่านี่มันกลางค่อนแข็งอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับ ถ้าเกิดคุณลองไปดูนะครับสับนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันจะมีการปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับกลางค่อนแข็งนี่มันจะดูปุ๊บอ่านี่ อันนี้กลางกลางเห็นไหมมันจะมีการสะบัดได้นะอันนี้กลางค่อนแข็งเห็นไหม มันก็ยังดูแข็งๆแล้วไม่มีการสะบัดเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับไม้จะช่วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอ่ะติด feeling ใหม่ๆอ่ะคุณก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะเพราะอะไรครับมันจะ เป็นคุณสำนักคุณจะเจอแบบ feeling แบบกลางอย่างยุคใหม่อันนี้แบบเฮ้ยออกแบบยุคเก่าแบบวินเทจอ่ะแลนะครับ มันเป็นการปรับปรุงของวินเทจที่มันแข็งอ่ะแล้ว ลดความสะท้านออกไปอ่ะเฮ้ยดังนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าอะไรปรับปรุงอ่ะพี่อันตีพี่อันนึกถึงสมัยก่อนเลยอ่ะเฮ้ยสมัยก่อนเราตีไม้แข็งขนาดนี้นี่หว่า แต่มันมีการสะท้านกลับมาไอ้นี่สะท้านกลับมาน้อยมากนะครับแต่ มันใช้ ไม่ว่าไม่รู้คุณจะใช้การออกแบบหรือว่าเน็ตหรือว่าก้านนะครับวัสดุช่วยเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยมัน support แรงได้เยอะมากอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่ตีตรงนั้นนะที่ความแข็งเนี่ยโอ้โหสะท้านไอเนี่ยสะท้านน้อยมากนะมีการเก็บแรงที่ support ได้ดีมากครับโอเคครับเรื่องจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ